เคเค เออมาเลยมาเลยกูเอามึงแทนก็ได้เพื่อนนะไม่ซีเรียส ฮึบเออสวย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  สวยก็มาเด็กครับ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  เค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 ไอ้ยังมันได้เฉยโอ้ my god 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 เออว่าไงกิวการ์ดว่าไงกิวการ์ดเอ้ยเอ้ยต้องสั่งสอนหน่อยนะต้องสั่งสอนหน่อยละต้องสั่งสอนหน่อยละ เฮ้ยเฮ้ยเกินไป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 เออเกินไปเกินไปเกินไปแช่แช่แช่ไอ้เช่เฮ้ยเออสวย โอ้โหร้ายทารุณกันมากเลยพวกเราอีโอ้ my god เอาละวัดวัดวัด เฮ้ยไม่รอดไม่รอดไม่รอดแช่แข็งไปสามครั้งซ้อนไม่รอด เฮ้ยเฮ้ยสวยเฉยสวยเฉยเฮ้ยวัดแหวเฮ้ยอ๋อนี่โอ้ไม่แบ่งเลยโอ้ไม่แบ่งเลยโอ้ย เป็นไม่มีโอ้โห my god เออจูไนเปอร์เออกระดาษเดินได้ใช่ใช่ใช่ มาเนี่ยมาเนี่ย อ๋อนี่ขอโทษอ๋อนี่ขอโทษขอโทษ โอ้ my god ตายมามาคุยกันหน่อยดิมึงมาคุยกันหน่อยดิ โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ววะแย่แล้ววะ เฮ้ยเอ้ยจอยโอเคโอเค โอเค โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ออนนี่โอ้ออนนี่เทพจังวะหายเลยกว่านี้ฉันน่าสงสารแบบโคตรน่าสงสารเลยอะจริง เอาปล่อยโยคุตีให้ก่อนเออฝากฝากตีเอายืนดูให้กำลังใจสู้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  เอาไม่ตีต่อแล้วเหรอโอ้สายยืนให้กำลังใจนะเนี่ยโอ้ my god เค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  เค เอ็นเบิร์นเอ็นเบิร์นเจ้าเหรอเอ็นเบิร์นเจ้าเหรอเอ็นเบิร์นเจ้าเหรอ ถอยไปกลับกลับไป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 โอ้ my god สวยสวยสวย เคสวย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 ไปไป สวยไป รอดแล้ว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 วู้ฮู้ อย่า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 เอ้ย เอาเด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 เออลากหัวคมๆนะครับลากหัวคมๆนะครับลากหัวคมๆนะครับ ลากหัวคมๆนะครับลากหัวคมๆนะครับ <laughs> ลากหัวคมๆนะครับลากหัวคมๆนะครับ <laughs> เอาเด็กครับก็มาเด็กครับก็มาเด็กครับก็มาเด็กครับ เออ เฮ้ยบูบ <laughs> โอ้โอ้บูบบูบโอ้ช่วงนี้เซราหน้ามืดบ่อยนะสงสัยจะนอนน้อยนะ ระวังระวังพุ่มระวังพุ่มระวังพุ่มเออระวังพุ่ม เฮ้ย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 อ้าบูโช โอ้ my god แรงเกิน แรงเกิน ไอ้จ่อยจ่อยจ่อย อย่า อย่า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 โอ้ yes โอ้เซลา ไม่รอดไม่รอดโอเค เฮ้ยเฮ้ยเจ็บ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 เพื่อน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 ช่วยก่อนช่วย ก่อนไอ้ไอ้ไอ้ดูโอ้
Bye, have a great time.
my god ไคริว what the fuck ไคริวโอ้ Jesus ไคไคริวโอ้ my god ไอ้เชี่ยไคริวมึงทำอย่างเงี้ยกูได้ยังไงเพื่อนทำจริงใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ